เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ลูกเพิ่งหลับนะคะ ตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้ว เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ ใส่ชุดนอนนะคะ แต่ว่าหิวจะมาทำอาหารรอบดึกนะคะ คือวันนี้กุ้งจะทำยำขนมจีน แต่กุ้งไม่มีขนมจีนนะ กุ้งจะใช้ เส้นสปาเกตตี้นะคะ เป็นเส้นสปาเกตตี้เส้นที่เล็กที่สุดนะคะ นี่พอเราต้มออกมาแล้ว แนะนำว่าต้องต้มให้แบบสุกๆจริงๆนะ มันจะหน้าตาคล้ายๆกับเส้นขนมจีนนะคะ เนี่ยเส้นมันจะ ไม่ใหญ่ มากนะคะ ก็ประมาณเส้นจะใกล้เคียงกับขนมจีน รสชาติก็จะใกล้เคียงกับขนมจีนนะคะ แล้วก็ ยี่ห้อที่กุ้งใช้เนี่ย จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ นี่ คือมันจะมีหลายขนาดนะคะ แต่ว่า อันนี้จะเป็นเส้นที่เล็กที่สุด เขาบอกว่าต้มเพียง 5-6 นาทีนะคะ แต่กุ้งจะชอบต้มไปสัก 10 นาทีเนาะ แล้ววันนี้กุ้งก็จะมาใส่กุ้งด้วยนะคะ พอดีซื้อกุ้งมาจากโกบุสนะคะ มาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งเนาะ ขีดหนึ่งประมาณ1ยูโร60 เซนต์ประมาณนี้นะคะ ซื้อมาประมาณ3ขีดกับ3ขีดนิดๆนะคะ ก็5ยูโรเนาะ แล้วก็ได้ถั่วงอกมา รู้สึกว่า1ยูโร40นะคะ กี่ร้อยกรัมเนี่ย200กรัมนะคะ ถั่วงอก แล้วก็ กุ้งจะยำแบบใส่ โหระพาด้วยนะคะ ซื้อมา100กรัม1ยูโร30เซนต์น่าจะได้นะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหัวผักกาดแดงนะคะ แล้วก็ มะเขือเทศเล็กนะคะ มะนาว แล้วก็ พริก บ้านเราค่ะ อันดับแรกก็จะล้างก่อนนะคะ อันนี้ผ้าเช็ดมือนะคะ เอามาลอง จะได้ไม่เสียงดังมาก เราก็จะใช้วิธียีนะคะ ไม่อยากตำเพราะมันจะเสียงดังนะคะ เพราะเราอยู่อพาร์ตเมนต์ กุ้งชอบกินเผ็ดหน่อยก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วตามด้วยมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลูกเล็กนะ ที่เขาขายนะคะ ก็จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้ คล้ายๆกับมะเขือเทศบ้านเรา กุ้งรู้สึกว่ารสชาติมันคล้ายๆกับมะเขือเทศบ้านเราที่สุดแล้วนะ มันจะที่เนี่ย ที่เยอรมันจะมีมะเขือเทศหลากหลายชนิดนะคะ มีสีม่วงก็ยังมีเลยค่ะ แล้วก็ลูกใหญ่เบ้อเริ่มก็มีนะ มีแบบหลายแบบ แล้วก็มีมะเขือเทศราชินีแบบบ้านเราเลยนะคะ ก็มีเช่นกันเนาะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยนะคะ รู้สึกว่าเยอะ ต้มเยอะไป คือกุ้งว่ามันคุ้มกว่าที่เราจะไปซื้อขนมจีนเส้นแห้งของเวียดนามมากินนะ ห่อหนึ่งก็ราคาพอๆกันนะคะ ดีไม่ดีเส้นสปาเกตตี้ถูกกว่า แล้วก็คือมันสามารถกินได้หลายครั้งกว่า สำหรับกุ้งนะ เปรียบเทียบราคากุ้งว่ามันถูกกว่ากัน เพราะว่ามันพอต้มออกมาเนี่ย มันได้เยอะกว่า ปริมาณมันเยอะกว่ากันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเนาะ บางคน อันนี้น้ำปลานะคะ บางคนก็ไม่ชอบเส้นสปาเกตตี้นะ เพราะว่าเส้นสปาเกตตี้เส้นมันจะเหนียวหนืดกว่า เส้นขนมจีนมันจะไม่เหนียวหนืดเท่ากับเส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปลาร้าต้มนะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ประมาณช้อนโต๊ะกว่าๆ ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็เอา เสร็จแล้วก็เหมือนคนๆ ขยำขยำเข้ากัน กุ้งไม่ใส่ผงชูรสนะ เพราะว่ากุ้งไม่ชอบกินผงชูรสนะคะ เพราะเคยได้ยินว่าผงชูรสมันไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็อีกอย่างปลาร้าเนี่ยที่เขาทำขายเนี่ย มันมีส่วนผสมของผงชูรสเขาปรุงมาแล้วอะค่ะ มันเป็นน้ำปลาร้าสำหรับตำส้มตำอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ชิมรสว่าขาดอะไร ของกุ้งนี่รสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดจริงๆ ถ้าเกิดว่ามันเค็มมากหรือเปรี้ยวมากจะใส่น้ำตาลก็ได้ กุ้งจะใส่น้ำตาลตัดรสชาตินิดนึง แต่วันนี้กุ้งขอไม่ใส่เพราะว่ากุ้งจะกินกับกุ้งนะ <laughs> กับกุ้งลวก เดี๋ยวไปเวฟก่อน เสร็จแล้วค่ะ นี่คือยำขนมจีน จะเรียกว่ารอบเย็นหรือรอบดึกก็ได้นะคะ <laughs> น้องใบโหระพานะคะ แล้วก็ถั่วงอก แล้วก็หัวผักกาดนะคะ มาทำแบบอย่างเงี้ยแฉกๆให้มันเร็วๆ จริงๆ จะผ่าครึ่งก็ได้นะคะ ปกติกุ้งก็จะกินทั้งลูกหรือผ่าครึ่งนะ แล้วแต่อารมณ์ แล้วก็มีกุ้ง น้องกุ้งกำลังอุ่นๆเลย เอาไปเวฟ แล้วก็โรยด้วยนี่เลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าคือหอมทอดนะคะ หอมทอดของฝรั่งซื้อมาไม่ถึง 1 ยูโรนะคะ ก็เกือบ 1 ยูโร หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โรยด้วยหอมทอดนะคะ เพิ่มความกรุบกรอบนะคะ อาจจะใส่หมดเลยก็ได้เนาะ นี่ ใส่ค่อนข้างที่จะอร่อยค่ะ ชอบกินมากๆเลย มันกรอบมากๆ ราคาแค่ ตีไปซะ 1 ยูโรนะ กระปุกใหญ่นะคะ ใหญ่เกือบเท่าฝ่ามือเลย จะบอกว่าฝ่ามือก็ได้นะคะ ใหญ่จริงนะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวกุ้งขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปด้วยภาพอาหารยั่วๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ